ดูนะครับ ดูนะครับผมดูนะครับ ว้ายเสด็จเสด็จเสด็จ
I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่บ้านทรายทองเหมือนเดิมนะครับผมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกรินๆนะครับวันวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผม น้องสายทองของเราก็สลืมสลือ <laughs> เพราะว่าอากาศเย็นสบายนะครับน่านอนนะครับควานไก่ก็สลืมสลือเหมือนกันนะครับ <laughs> บรรยากาศอย่างนี้ <laughs> บรรยากาศฝนรินนะครับตอนนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนตกหนักมากนะครับทั้งลมทั้งฝนนะครับเมื่อคืน โอ้โห น้องช้างของเราก็เละตุ้มเป๊ะ อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้นะครับ เราจะ วันนี้นะครับควานไก่ จะ นำเงินมามอบให้ คุณแม่วังทองนะครับเพื่อเป็นค่าอาหารนะครับบำรุงน้ำนมนะครับ อ่า แล้วก็ต้อง ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ใจดีนะครับที่ สนับสนุนเงินค่าขนมค่าอาหารไว้สำหรับบำรุงคุณแม่วังทองนะครับ อ่าก็ต้องขอบคุณพี่พี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านนะครับขอบคุณคุณน้า เอฟ ซี คุณลุง เอฟ ซี คุณยาย เอฟ ซี และ เอฟ ซี ที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับที่ สนับสนุน ค่าอาหารมาให้คุณแม่วังทองนะครับได้ ให้ให้เจ้าของได้ไปซื้ออาหารมาให้คุณแม่ได้บำรุง เพื่อที่จะให้มีเพื่อที่จะให้ลูกมีน้ำนมกินต่อไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะมามอบให้ แม่ควานนะครับผม
ว้า
เออ ป้าป้า ใจดีมากครับคุณแม่วังทองใจดีมากนะครับผม มาจุ๊บก่อนลูกจุ๊บก่อนจุ๊บสวย จุ๊บ
กินใช่
เสียงก่อนเสียง ไม่มีของกินนะครับไม่ทำ <laughs> ไม่สนใจนะครับ
หรือน้องสายทองนะครับ
ผมเชิญแม่ควานนะครับผมเชิญแม่ควานทางนี้หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือ ค่าอาหารที่มานำมอบให้ คุณแม่ควานของพังออนสองนะครับ
จ้าขอบคุณนะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
จ้า
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ช่วยอาหารน้องวัง
ก็ มาฟังความรู้สึกของคุณแม่วังทองนะสักนิดนึงนะครับเอาบอกจักหน่อยไป
ทองคุณแม่สายทองค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยอาหาร คุณแม่วังทองให้น้องสายทองได้กินนะคะ
อืม
ที่เมตตาน้องสายทองค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับนี่ก็คือความรู้สึกนะครับ คำพูดที่จริงใจของคุณแม่นะครับที่พูดออกมานะครับ
จ้า
แกแกก็เป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ
จะซื้อ กล้วยหอมให้กินนะคะ
แกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม
เจ้าเจ้า
ใจดีมากนะครับผมผม แกอนุญาตให้มาถ่ายทุกวันนะครับ
เออ กำลังซนเลยกำลังซนเลย
นั่น หยอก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 
กำลังซนเลย
หยอกแม่เจ้าของอิดอิดถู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 
แต่ลูกเห็นแบบ
ถูถู ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่สนใจควานไก่นะครับ อิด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 ดีใจดีใจเฮ้ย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  เมื่อคืนก็ฝนตกหนักมากนะครับก็สาดเข้ามาลงช้างบ้าง เมื่อคืน เมื่อคืนหนาวไหมลูกหนาวไหมเมื่อคืนหนาวไหม
นอนสองแม่มันคือ
สายทอง หนาวไหมลูก
แม่วางบอกว่าเมื่อคืนน้องไอยืนเฝ้าแม่ทั้งคืนเลย ยืนเฝ้าแม่ให้แม่นอนพอแม่นอนลูกก็นอน
อืม
พอแม่ยืนลูกก็นอนพอลูกนอนแม่ก็ยืน
เมื่อคืนเมื่อคืนแม่นอนเมื่อคืนแม่นอนก่อนลูกแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวขอบคุณนะคะ จ้า
เมื่อคืนแม่นอนก่อนลูก อิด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 เออดีใจดีใจ ดีใจ
คอยยังเห็นขอดับเครื่องเลยเขาจะ
จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ อิดอิดอิดเห็นแล้วครับตอนนี้เห็นผมแล้วครับเฮ้ยจะเอาผมแล้วครับตอนนี้ครับ ตอนนี้จะเอาผมแล้วครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห ตอนแรกมาถึงยังสลืมสลืออยู่เลยนะครับ ว่ายังไงตัวเล็กว่ายังไง เออฝนตกแล้วซ่าเหรอ ตอนนี้หิวครับตอนนี้น้องหิวครับ เริ่มจะหานมกินแล้ว เริ่มจะหานมกินแล้ว เริ่มจะหานมกินแล้วครับ เมื่อกี้ยังซ่าอยู่เลยครับ ตอนนี้สลืมสลือแล้วครับ <laughs> โอ้ยหลับยืนหลับเลย หลับในอู้หลับใน <laughs> โอ้ยหลับใน เฮ้ย เฮ้ยยังวะ หยุดหยุดอู้หยุดอู้ดันไม่อยู่ครับ แรงมากๆครับ นี่ก็คือความน่ารักความซนของน้องนะครับ ควานไก่มาทุกวันก็โอ้ยชอบมากนะครับชอบน้องมากนะครับ
ว่าเขาว่าเขาอันนี้ว่าเขาว่าเขาถึงเขาว่า เขากินเขา อยากอะไรก็ทำไปเลย
อีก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 ไปตีดาก่อนตีดาก่อน โอ้ยยันยันถึงตีดากันด้วย นะครับ เฮ้ยน่ารักมากนะครับสายทอง ทั้งสนทั้งน่ารักทั้งทะเลนนะครับโอ้โห ว่าไงคะคุณแม่ดีใจไหมคะ ดีใจไหมดีใจไหมคะจะได้กินของอร่อยๆจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้าเออนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วย ไลค์ช่วยแชร์นะครับเออ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องพังออมสินนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผม เออเราจะอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับ จะอัปเดตน้องทรายทองให้ดูทุกวันนะครับผม ทรายทองเอ้ย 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 รับเนี่ยบ่รับเนี่ย ตอนนี้น้องกำลังหลับในครับ น้องกำลังหลับในครับตอนนี้ครับ นี่ หยุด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  หยุดหยุด ว่าจังไหน เป็นจังไหน มันเป็นจังไหนตีด่าก่อนอีสู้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 อี เย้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 ถ้าวิ่งน้องน่ารักมากนะครับถ้าวิ่งหางชี้ฟ้า มือหน่อย จะเอ อือพึ่งหูใส่อือ อือ อือ หลับครับ เขาห้าวอยู่ก็หลับไปเฉยเลยครับผมงงครับ งงครับงงมากเลยครับ เขาห้าวแล้วก็ยืนหลับไปเฉยครับ โอ้ อย่างนี้ก็มีนะครับผม คนอะไรจะรู้ความขนาดนี้ เวลา เวลาควานไก่มาถึงนะครับน้องจะชอบวิ่งมาหยอกนะครับ น้องจะวิ่งมาหามาเล่นด้วยเลยนะครับ เอ้ยหลับในอีกแล้ว มาดูช้างหลับในนะครับ เฮ้ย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 ทำอะไรเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูช้างหลับในนะครับ ช้างหลับในครับผมตอนนี้ เอ้ย <laughs> โอ้โหใครไม่เคยเห็นนะครับมาดูนะครับช้างหลับในนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวไหนนะครับทรายทองนี่เอง <laughs> ดูนะครับดูนะครับ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด ดูช็อตเด็ดนะครับว้ายช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด <laughs> ช้างหลับในครับ อ๋อดูนะครับดูนะครับ เอ้ย เฮ้ยโคตรยังเสดือดวะ รับมาเดียวกับเสดือดวะ เฮ้ย แสดงเก่งอย่างนี้วะ ดารานะครับธรรมดาน้องเป็นดารานะครับน้องก็ต้องแสดงเก่งธรรมดานะครับผม ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับผมดูนะครับผม ว้ายเสด็จเสด็จเสด็จ เสด็จเสด็จเสด็จ ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกด Subscribe นะครับให้ช่องพังออมสินด้วยนะครับเพื่อจะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ตอนนี้เราจะไม่กวนน้องนะครับจะปล่อยให้น้องนอนนะครับเพราะว่า ดูเหมือนน้องจะหิวนอนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศฝนตกรินนี้เย็นสบายๆโอ้ ขนาดผมควานไก่ยังหิวนอนเลยครับผม <laughs> นะครับ ครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องพังออมสินนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ อ่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมจะขอลากับภาพสวยๆของ หนูสายทองนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม